ตายแล้วตายแล้ว สายแล้วสายแล้วเจ๊สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวค่ะ ทำไมวันนี้ถึงมาสายล่ะคะ
เออวันนี้พี่เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ
จะอุบัติเหตุอะไรก็ช่าง เวลาทำงานก็คือเวลาทำงานต้องจัดการให้ได้แล้วก็ต้องมาให้ทันค่ะ
บอกแล้วว่าเจนอะโหดคราวหน้าอย่ามาสายอีกล่ะ
โอ๊ยชมพู่ไม่มีครอบครัวแบบพี่ชมพู่ไม่รู้หรอกตื่นมานะจะลูกจะผัวกว่าตัวเองจะได้มาแต่งตัวก็สายแล้วทาครีมกว่าจะซึมเข้าผิวเหนียวก็เหนียวกว่าจะได้ใส่เสื้อผ้า
โอ๊ยก็นึกว่าสายเพราะอะไร เอานี่ โลชั่นกันแดดแจ๊บเกลี่ยง่ายซึมเร็วไม่เหนียว เอาเอาไปทา แก่แล้วก็งี้แหละไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
เจ๊กลับก่อนนะคะ
เดี๋ยวค่ะ เมื่อเช้ามาสายสิบนาทีก็ต้องอยู่ชดเชยสิบนาทีค่ะ
ต้องขนาดนั้นเลยเหรอเจ๊
ใช่ ถ้าอย่างนั้นเจ๊ก็เสียเปรียบสิ เวลาสิบนาทีที่เสียไปอ่ะทำไงอ่ะ
ก็ได้ค่ะ ว้าวกันแดดเจ๊เกลี่ยง่ายซึมเร็วจริงๆเลยโอ้โห วันนี้มาก่อนเวลาตั้งสิบห้านาทีเนี่ยสวัสดีค่ะเจ
วันนี้มาแต่เช้าเลยนะคะพี่พร
๊ ค่ะ
วันนี้มาทำงานเร็วแปลกๆ
เจ๊พี่เลิกงานแล้วนะกลับก่อนนะคะ
อ้าวๆยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลยนะคะ เหลืออีกตั้งสิบห้านาที
เจ๊ลืมอะไรไปหรือเปล่าเมื่อเช้าพี่มาก่อนเวลาตั้งสิบห้านาที
ฮะ
วันนั้นพี่มาสายเจ๊ก็ให้อยู่ชดเชยวันนี้พี่มาเร็วพี่ก็ต้องกลับก่อนสิ
ไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้เจ๊จะเอาเปรียบพี่เหรอ
ทุกคนนี่กระเป๋าเครื่องสำอางที่เจนกแนะนำเอ้าพรไม่ได้เจอกันนานเลยอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยกันต้องคุยกันลูกค้าจ๋าเดี๋ยวขอเจนกลงไลฟ์ก่อนไว้เจอกันใหม่ตอนค่ำๆนะจ๊ะโอ้โหตั้งแต่ได้โทรศัพท์เครื่องนี้มาไลฟ์สดไม่มีสะดุดออเดอร์ปังทุกวันไม่มีตก
น ก
เป็นไงบ้างพรทำไมหน้าดูเครียดๆ
ฉันโดนมิจฉาชีพหลอกจนเงินหมดบัญชีเลย
ฮะ
ฉันไม่เหลืออะไรแล้วฉันมันโง่เอง
ตายแล้วมามามานั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งก่อน เสียงลูกใคร
อุ๊ยลูกเล่นไม่ได้ค่ะเล่นไม่ได้น้องคะมาดูลูกหน่อยได้ไหมคะ
นาดาอย่าดื้อลูก
ป้าโอ้หนูเล่นไม่ได้ลูกเล่นไม่ได้โอ้ยตัวเองมาดูลูกหน่อยค่ะน้องดื้อมากเลย
นาดา
ว้ายแต่แล้วนกโทรศัพท์เธอพังหมดแล้ว
ไม่เป็นไรจ้ะเครื่องนี้แข็งแรงทนทานกันน้ำกันฝุ่น
ยีป้าพวกเนี้ยแหกปากอะไรกันนักหนากับไอ้แค่เด็กคนเดียว
โอ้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 
คุณพระ นกโทรศัพท์เธอพังแล้ว
ก็บอกแล้วไงเครื่องเนี้ยแข็งแรงทนทานจ้ะ
นี่เธอมีลูกก็หัดรับผิดชอบหน่อยสิดูแต่งตัวเขาสิกล้าออกจากบ้านมาได้ยังไง
ใครจะเหมือนป้าล่ะ แต่งตัวโบราณเต่าลานตีนดูจากสภาพไม่แปลกใจล่ะที่โดนหลอก
พรเธอไม่ต้องไปสนใจหรอก
ใหญ่นั่นน่ะมันว่าฉันโง่
เรื่องแบบเนี้ยใครไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอกเธอดูนี่ฉันใช้โทรศัพท์ Samsung Galaxy เอ ศูนย์ หก ห้า จี เครื่องเนี้ยนอกจากจะเร็วแรงแล้วยังมีโหมดที่ช่วยป้องกันมิจฉาชีพแค่กดเปิดตรงเนี้ย เธอรีบไปซื้อนะพรเครื่องนี้ราคาไม่ถึง ห้าพัน คุ้มมาก
งั้นฉันรีบไปซื้อก่อนนะ
จ้า
น้องนิวครับ
มาอีกเดี๋ยวเหรอไอ้มิทีน
วันนี้ผมเอากุหลาบมาฝากน้องนิวครับ
โอ้ยไอ้ผู้ชายจนๆมีแค่กุหลาบกระจอกกระจอกแบบนี้เหรอมาให้ลูกสาวฉันมีปัญญาแค่ซื้อดอกกุหลาบนี่จะมาหาลูกสาวฉันอีก
น้องนิวครับ พี่ซื้อตุ๊กตามาฝากครับ
เอามือออกจากรั้วบ้านฉันไปเดี๋ยวนี้ไอ้ผู้ชายจนๆเอาตุ๊กตาแกขึ้นไปจะมาจีบลูกสาวฉันทั้งทีเอาตุ๊กตามาให้อย่างนี้แล้วมันกินได้ไหมล่ะตุ๊กตาน่ะน่ะ
โอ้น้องนิวชอบของกินนี่เอง น้องนิวครับ ที่ซื้อขนมจีนมาฝากครับ เจ้านี้อร่อยมากเลย ถูกใจคุณแน่นอน
ฮะ ขนมจีน ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าไม่มีปัญญาพาฉันไปกินหม่าล่าบาร์บีคิวอ่ะ ก็ไม่ต้องมาจีบฉัน
โอ้ น้องนิวชอบกินมาล่ากับบาร์บีคิวนี่เอง
เอ๊ะอะไรเนี่ยใครเอาอะไรมาห้อยไว้มียาเบื่อหรือเปล่าเนี่ย โลตัสน่องไก่อ๋อขนมขาไก่ที่ฉันเคยกินเดี๋ยวนี้มีรสหม่าล่ากับบาร์บีคิวเกาหลีด้วยเหรอ เผ็ดแซ่บมันกินหม่าล่าเลยอืมอร่อยอร่อยอร่อยอืม
อร่อยไหมครับคุณแม่
ไอ้มิทีนอย่าบอกนะว่าขนมนี่ของแก
แม่กินอะไรอ่ะ
นี่ไง บาร์บีคิวที่น้องอยากกิน ยิ่งเขย่ายิ่งอร่อยนะ
ฮะ อะไรเนี่ย ฉันอยากกินบาร์บีคิวหม่าล่าของจริงไม่ใช่แบบนี้ หืม ทำไมอร่อยจัง
เผ็ดเผ็ด มาล่าเผ็ดแซ่บ มิทีนมานั่งกินด้วยกันลูกเร็วเร็วเร็ว
<laughs>
พี่มิทีน
ว่าไงน้อง
ทำยังไงดีพี่ผมอยากชอบสาวคนหนึ่งตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
ชอบก็บอกว่าชอบดีจู่โจมไปเลย
เลิกงานแล้วเหรอ
เอาเต๋าเรากำลังจะกลับบ้าน
นิว เรามีเรื่องจะบอกเธอ
เรื่องอะไรเหรอ
เออคือ เราชอบคนคนหนึ่งอ่ะ
ใครเหรอ
คือคือ เราชอบ
เอ้ย เรามีนะเต๋าลืมเลย เดี๋ยววันหลังค่อยคุยกันนะเต๋าเรารีบเรารีบ พี่มิทีน
น้องนิวเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยหรอกค่ะพี่มิทีนไปกินข้าวกันเถอะนิวหิวจะแย่แล้ว
ไป เต๋าไปบอกรักเขายัง
ผมไม่กล้าพี่มิทีน
เขาชอบอะไรก็ซื้อไปให้เขาดี รออะไรล่ะ
จริงเหรอพี่ เลิกงานแล้วเหรอ
อืม
อืมขอถามหน่อยสิเธอชอบอะไรเหรอ
อืม เราชอบตุ๊กตาหมีอ่ะ แล้วถามทำไม
เปล่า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 ไม่มีอะไร
น้องนิวครับจุกุ
พี่มิทีน
อืม นิวเลิกงานยังนะ
ไปกันเถอะค่ะพี่มิทีน
ไป เดี๋ยวพี่เปิดประตูให้
พี่มิทีน
เอาเต๋ามาได้ไง
เต๋า
นิว
อ่ะเต๋า นี่แฟนพี่เอง
อ๋อแฟน
เอ้า อย่าบอกนะว่าเต๋าเป็นน้องพี่มิทีนเหรอคะมีหน้าล่ะหล่อเหมือนกันเลย
เออเดี๋ยวรอกลับก่อนนะนิวพี่มิทีน ผมไปรออยู่บ้านนะพี่
ผู้สาวอ้ายคือเป็นตาฮักแท้
บ่ต้องมาปากหวานเลย
เฮาฮักกันมาหลายปีแล้วอ้ายอยากสร้างครอบครัวกับน้อง น้องสิว่าจั่งใด
อ้ายก็บอกแม่มาขอติล่ะ น้องพร้อมเสมอ
ผู้หญิงขี้ทุกข์ขี้ยากบ่มีวันที่ข่อยสิเอามาเป็นลูกสะใภ้ดอก มึงลาสิให้แม่เฮ็ดจังไดเงินเป็นกอบเป็นกำแม่ก็บ่มีดอก
ชมพู่บ่ได้ยากดอกแม่แค่ไปเว้าให้ถูกต้องตามประเพณี
บ่ได้เด้แต่งงานก็ต้องมีสินสอดเด้มันสิผิดผี เอาจังซี่ แม่ว่าบักหลานั่นไปหาทำงานที่กรุงเทพก่อนเก็บเงินได้แล้วค่อยมาขอชมพู่มันแต่งงาน
แต่ว่า
เชื่อแม่ชมพู่มันก็เป็นผู้หญิงมันจังสิบ่ได้เป็นขี้ปากชาวบ้าน
อ้ายขอสาบานสิฮักน้องคนเดียวตลอดไป
น้องก็สิฮักอ้ายคนเดียวตลอดไป
สัญญากับอ้ายเด้อว่าน้องสิบ่มีไผ
จ้า น้องสัญญา
โอ้ มันพากันมาสาบานพุ่นบ่สู้อย่าหวังว่าสิได้แต่งงานกัน ลูกชายคนเดียวข่อยต้องได้เมียดีกว่านี้
เอ้าผูกตรงนี้ถึงตัวอ้ายสิอยู่กรุงเทพแต่ใจอ้ายก็ยังอยู่กับน้องตลอดไป เย็บตัวนี้เป็นตัวแทนน้องอ้าย
จ้า
อ้ายก็มีคู่กันเอาไว้เวลามึงเฮาคิดฮอดกันเนาะ อ้ายสิฟ้าวเก็บเงินล่ะสิมาหาแต่งงานกับน้องเด้อรอหน่อยเด้ออ้ายไปก่อนเด้อ
กินข้าวแล้วบ่เอื้อย
เอื้อยบ่ค่อยหิว
กินข้าวกินน้ำแหน่เอื้อยเดี๋ยวสิบ่สบาย ถ้าอ้ายฮู้เพิ่นสิเป็นห่วงเด้ เอ้าน้องเอาครีมมาให้ไพรเมอร์มินเล่
ไพรเมอร์คืออิหยังน้อง
อันนี้ไพรเมอร์ผิวหน้าซอยเบลอรูขุมขน คุมมัน แล้วก็เฮ็ดให้เครื่องสำอางติดทนนานขึ้น ส่วนอันนี้เป็นไพรเมอร์โตทาแล้วผิวออร่าขึ้น ปรับผิวให้เนียนกระจ่างใส แถมบ่ติดเสื้อผ้านำเด้
ป๊าดใช้ดีอีหลีทาแล้วผิวเนียนใสขึ้นเลย
โอ้ผิวออร่าขึ้นอีหลีเอื้อยอ้ายมิทินไปเฮ็ดงานกรุงเทพมีแต่ผู้สาวงามๆ เอื้อยต้องดูแลเจ้าของดีๆ ห้ามปล่อยตัวเจ้าของโทรมเด็ดขาด
ขอบใจเด้อมะเหมี่ยว
มาเมียวสิไปไสนั่น
สิเอาจดหมายไปให้เอื้อยชมพู่
จดหมายอีหยัง ฝากให้น้องชมพู่จากมิตรทีนบ่ต้องเอาไปให้มัน
แม่สิเอาไปไส
สิเอาไปทิมห้ามบอกให้มันฮู้ว่ามิตรทีนเขียนจดหมายมาหามัน
แม่คือเฮ็ดจั่งซี้
หุบปากให้เงียบ ตามฉันมาเร็วๆ
นี่เหรอทางเข้าบ้านบ้านน้องผมอ่ะมีแต่ป่าอย่างเงี้ยเหรอทางเข้าบ้านอ่ะ
ก็นี่แหละเต่ามันอยู่ตัวคนเดียวมันเป็นเด็กกำพร้าว่าแต่ทำไมคุณถึงรู้จักเต่าล่ะ
เต๋าเป็นน้องไซผมครับ
น้องชาย
นิวพรุ่งนี้เราเดินไปเรียนด้วยกันอีกนะ
อืม แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะ
เฮ้ยคุณเป็นใครมานั่งอยู่บ้านผม
เอ้าเต๋าพี่มารับน้องไปอยู่เมียงนอกด้วยกัน
ฮะจะมารับผมไปอยู่เมืองนอกแล้วพี่เป็นใครครับ
เราเป็นพี่ไซคนละแม่กับนายพ่อสั่งเสียให้นายไปอยู่เมียงนอกกับพี่อยู่ที่เมียงนอกนะ
ไปอยู่เมืองนอก
พี่พรนิวไปเรียนก่อนนะ
เอ้าไม่รอไปพร้อมพี่เหรอ
เต๋า วันนี้เธอไม่ไปเรียนเหรอ
เราลาออกแล้ว เราจะไปเรียนต่อที่ต่างประเทศกับพี่
ต่างประเทศ
เธอรอเราได้ไหม เราเรียนจบเราจะมาหาเธอ อ่ะ เธอเก็บไว้นะ
เต๋า เธอไม่ต้องไปได้ไหม
เอาเร็วๆเดี๋ยวตกเที่ยง
เต๋า เรียนจบแล้ว เธอบอกเธอจะกลับมาหาเรา เธอคงลืมแล้วสินะ
ทำไมนั่งใจลอยคิดถึงใครอยู่ครับ
สวัสดีค่ะ คุณเข้ามาได้ยังไงคะ เต๋า
ผมกลับมาตามสัญญาแล้วครับ
เอาพัสดุมาส่งคุณชมพู่ครับ
วันนี้มีกี่ชิ้นคะ
ชิ้นหนึ่งครับซับเจ๋งจังเลยนะครับ สั่งของทุกวันเลยนะ
อ๋อ พอดีเลิกงานดึกอะค่ะ ไม่ได้ไปไหนเลยก็เลยต้องสั่งเอา
ผมไปก่อนนะครับ พรุ่งนี้ค่อยเจอกันอีกนะครับ เฮ้ย ตายแล้วเงินไม่ครบ โอ้ย ตายแล้ว เงินขาดสี่ร้อยเงินไม่ครบทำยังไงดี
อ้าว พี่ไรเดอร์ส่งของเสร็จแล้วเหรอคะ
ครับผม
เงินในบัญชีเหลือเท่าไหร่เนี่ยจะเหลือพอกินข้าวถึงสิ้นเดือนไหมนะ ฮะเหลืออยู่สี่ร้อย
ครับหัวหน้า ผมทำเงินหายสี่ร้อยผมติดงานไม่ได้เลยครับ เงินกินข้าวผมยังไม่มีเลยครับ เฮ้ยทำยังไงดีนะ
อ่ะ หนูให้พี่ยืมก่อน ถ้ามีแล้วค่อยมาคืนหนูนะ
ไม่เป็นไรครับ พี่เกรงใจ
น่า ถ้าปิดงานไม่ได้เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะ
งั้นผมจะรีบหามาคืนนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆนะ เอ้า น้องชมพู่จะไปไหนครับ
กำลังจะกลับบ้านค่ะ
เอ้าทำไมเดินคนเดียว
พอดีหนูให้พี่ยืมเงินไปหมดแล้ว ไม่มีเงินค่ารถ
เอ้าทำไมไม่บอกพี่ ให้พี่ยืมทำไม
ไม่เป็นไรหรอก พี่ก็เดือดร้อน เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึงเองแหละ
มามา เดี๋ยวพี่ไปส่ง
ไม่เป็นไรค่ะ หนูเกรงใจ
หนูยังช่วยพี่เลย ให้พี่ช่วยหนูบ้างดิ
ก็ได้ค่ะ